สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับเจ๊มิ้นFord เหมือนเดิมนะครับผม ชาดา สกู๊ปใหญ่ รูปแรด รูปม้า มาสแตงนะฮะแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับเจ๊มิ้นFord เหมือนเดิมนะครับผม วันนี้ผมจะพามาชม กระบะแคปยกสูงด้านหลังผมนะครับหล่อๆคันนี้เลย คันนี้เป็น XL+ Sport นะครับผม กับการตกแต่งแบบนี้ อ่า สเปครถ อ่า ออปชั่นรถ แรงม้าแรงบิดเครื่องยนต์ รวมถึงการตกแต่งมีอะไรบ้าง เดี๋ยวไปชมกันในคลิปเลยนะครับผม เชิญเลยจ้ะ สวัสดีครับ เจ๊มิ้นFord ครับผมวันนี้พามาชมกับ XL+ Sport อ่าแต่งหล่อๆคันนี้นะครับผม XL+ Sport นะครับผมมากับเครื่องยนต์ สองจุดสอง ลิตรนะครับผมแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบห้า นิวตันเมตรนะครับผม ห้องเครื่องของ Ford นะครับผมสังเกตง่ายๆนะครับผมด้านซ้ายจะเป็นในส่วนของของเหลว ด้านขวาจะเป็นในส่วนของระบบไฟฟ้านะครับผม แยกส่วนกันชัดเจนทำให้ง่ายต่อการ maintenance และการตรวจเช็คของลูกค้าแล้วก็ช่างด้วยนะครับผม พัดลมขนาดใหญ่นะครับผม หม้อน้ำระบบปิด โช้คอัพฝากระโปรงหน้าของ Ford เนี่ย ตั้งแต่รุ่นแรกเลยนะครับผมตั้งแต่หัวเดี่ยวเลยนะครับผมเนื่องจากเหล็กของ Ford เนี่ยมีความหนาและก็หนักนะครับผม ตรงนี้ก็เลย Ford ก็เลยใส่เป็นโช้คอัพมาให้เพื่อความสะดวกสบายของลูกค้านะครับผม การตกแต่งนะครับ ผมจะไล่จากด้านหน้าเลยนะครับผม ด้านหน้าติดเป็นสกู๊ป ทรงสูงนะครับผม ทำสีทูโทนเป็นดำด้านตัดกับดำเงานะครับผม กระจังหน้า Ford นะครับผมพร้อมไฟ สามจุดนะครับผม ครอบไฟหน้านะครับผม เพิ่มความสปอร์ตนะครับผมครอบไฟหน้าครอบไฟท้าย ผมจะพาไล่ไปเลยนะครับ คันนี้ติดไฟตัดหมอกด้วยนะครับผม XL+ Sport เนี่ยเดิมๆมาจะไม่มีนะครับผมอันนี้ติดให้ลูกค้าด้วย คิ้วล้อแบบมีหมุดหกนิ้วนะครับผม ด้านข้างตัวรถจะเห็นว่ามีการ ติดสติกเกอร์นะครับผม ในส่วนของสติกเกอร์เนี่ยอยากได้ลายแบบไหนสีอะไร ลูกค้าสามารถเลือกได้หมดเลยนะครับรวมถึงกระจังหน้าก็เช่นกันนะครับผมอยากทำตัวอักษรเป็นสีแดงสีขาวขอบแดงอะไรอย่างเงี้ยได้หมดนะครับ บอกผมได้หมดเลยนะครับผม ในส่วนของล้อแม็กนะครับผม คันนี้เลือกใส่เป็นล้อแม็กสิบแปดนิ้วนะครับผมพร้อมกับยางทางเรียบนะครับผมแบบสปอร์ต คิ้วกันศาสตร์นะครับผม ราวหลังคา ครอบมือจับแล้วก็ถาดกันรอยนะครับผม XL+ Sport เนี่ยมีบันไดข้างมาให้อยู่แล้วนะครับคุณลูกค้า ต่อมานะครับเป็นครอบฝาถังน้ำมัน roll bar เหล็กของ Outlander นะครับด้านหลังพร้อมไฟเบรกดวงที่สามด้วยนะครับผม กระบะ liner นะครับ ครอบไฟท้าย ด้านหลังก็จะเห็นว่ามีกันชนเหล็ก ด้านหลังด้วยนะครับพร้อมห่วงลากจูงของ Outlander เหมือนกันนะครับผม กันรอยฝาท้ายมือจับฝาท้ายรูปดาบนะครับผม เรียกได้ว่าจัดเต็มเลยนะครับค่อนข้างเต็มรอบคันเลยนะครับคันนี้ สำหรับกระบะแคปยกสูง XL+ Sport คันนี้นะครับผม ในส่วนของชุดแต่งเนี่ยลูกค้าอยากได้สีอะไรยี่ห้ออะไรแบบไหน สามารถออกแบบได้เลยนะครับหรือลูกค้าบางท่านเนี่ยที่แบบ พี่แต่งรถไม่ค่อยเป็นไม่ค่อยเก่งอะไรเงี้ยอยากให้แนะนำก็ยินดีนะครับมีรูปมีคลิปตัวอย่างการตกแต่งในแบบต่างๆให้คุณลูกค้าได้ เลือกดูประกอบการตัดสินใจมากมายนะครับผม โอเคนะครับผม กับกระบะแคปยกสูงคันนี้นะครับ XL+ Sport ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับผมอยากได้เงื่อนไขแบบไหนแต่งมากแต่งน้อยยังไง หรือว่ามีข้อสงสัยเกี่ยวกับ อ่า Finance ยินดีนะครับผมทักมาปรึกษาผมได้หมดเลยนะครับผมยินดีให้คำปรึกษานะครับผม ชาดา ในส่วนของชุดแต่งนะครับผม อ่าอย่างสกู๊ปหน้าเนี่ย ก็จะมีสกู๊ปหน้าแบบสูงแบบเตี้ยนะครับผมอ่าหรือว่าคุณลูกค้าอยากได้เป็นสกู๊ปใหญ่ รูปแรด ก็บอกเจมินได้นะครับผม อ่ะ กระจังหน้านะครับผม อย่างคันนี้อ่าเลือกเป็นกระจังหน้า Ford นะครับผมพร้อมไฟ แอล อี ดี สามจุด หรือว่าลูกค้าบางท่านไม่ชอบอยากได้เป็นกระจังหน้าแบบ รูปม้า มาสแตงนะฮะก็ ถ้าเราคุยกันได้เลยนะครับถ้าอยากได้รูปม้ามาสแตงนะโอเค แล้วก็ต่อมานะครับผม โอ้ คิ้วล้อที่เราให้ลูกค้านะครับ อันนี้เป็นหมุดหลอกนะครับไม่ใช่เราไม่ได้เจาะตัวรถลูกค้าไม่ต้องตกใจนะครับเป็นหมุดหลอกหรือว่าถ้าลูกค้าอยากได้แบบไม่มีหมุดน่ะก็บอกมินได้นะครับหรือว่าอยากได้คิ้วล้อแบบเก้านิ้วใหญ่กว่านี้หรือว่าสามนิ้วเล็กกว่านี้ บอกเจมินได้หมดเลยนะครับไม่ต้องกลัวนะครับผมกลัวให้ไปแล้วนะครับ ครับผมภายในตัวรถของ XL+ Sport คันนี้จะเห็นได้ชัดเจนว่า ไม่ใช่ของเดิมแน่นอนนะครับผม ในส่วนของเบาะ แล้วก็รายละเอียดต่างๆมีอะไรบ้างภายในนะครับผมเดี๋ยวผมพาชมด้านในกันเลยครับผมไปได้ ต่อไปเดี๋ยวผมพาไปชมด้านในของ XL+ Sport คันนี้นะครับผม มีการตกแต่งเพิ่มเติมให้ลูกค้านะครับ สีเบาะเข้ากับสีสติกเกอร์เลยนะครับผมตัดเป็นโทนแดงดำสวยงามมากๆนะครับผมคันนี้ แคปของเราเปิดได้นะครับผม Ford เราเป็นกระบะแคปเจ้าแรกนะครับผมที่ทำแคปเปิดได้นะครับผมเพราะฉะนั้นมั่นใจได้ในเรื่องของความปลอดภัยเลยนะครับผม โดดเด่นขนาดนี้ผมพูดถึงเบาะก่อนเลยแล้วกันครับผมคันนี้เดิมๆเนี่ย XL+ Sport เนี่ยจะเป็นเบาะผ้าแบบกึ่งผ้าไวนิลนะครับผม อ่าแต่คันนี้ลูกค้าอยากได้เป็นเบาะหนัง ก็ทำการตกแต่งให้เป็นเบาะหนังนะครับผมสีดำตัดแดง อ่าตามที่ลูกค้าต้องการเลยเข้ากับ สีสติกเกอร์กับสีตัวรถด้านนอกด้วยนะครับผม ด้านข้างนี่เราก็ทำตัดเป็นดำแดงให้นะครับลูกค้า สวยงามนะครับเดี๋ยวผมออกมาให้ดูมุมนอก สวยงามมากๆนะครับผม เข้าเรื่องต่อเลยนะครับพวงมาลัยของ Ford ทุกรุ่นนะครับผมเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าควบคุมด้วยมอเตอร์ให้องศาเลี้ยวที่แม่นยำเฉียบคมนะครับผม เวลาถอยเข้าจอดหรือว่ากลับรถเนี่ยตอนความเร็วต่ำเนี่ยพวงมาลัยก็จะเบานะครับผมทำให้ควบคุมได้ง่ายเดี๋ยวนี้สุภาพสตรีหลายๆท่านก็เริ่มหันมาใช้รถยนต์กระบะ Ford นะครับเนื่องจากพวงมาลัยของ Ford เนี่ย control ง่ายนะครับผมมีน้ำหนักเบาในขณะที่พอเราขับที่ความเร็วที่สูงขึ้นเนี่ยตัวพวงมาลัยตัวนี้ก็จะหน่วงตามความเร็วนะครับผมก็จะหนืดขึ้นอ่า XL+ Sport นะครับผม ก็เหมือนกับตัว Street เลยนะครับนี่ Central Lock กระจกไฟฟ้านะครับผม ปรับกระจกข้างก็ไฟฟ้านะครับผมแต่พับเป็นพับมือเหมือนกันอ่า ไฟหน้านะครับผม นี่ตรงนี้ พวงมาลัยอันนี้จะกลับหัวนะครับผม เนื่องเราจากเนื่องจากผมหักพวงมาลัยเพื่อบิดล้อโชว์ลายล้อแม็กถ่ายด้านนอกไว้นะครับผม ในส่วนด้านนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Entertainment นะครับผมจริงๆมันต้องกลับมาอยู่ฝั่งนู้นนะ <laughs> Entertainment กับ ตรงนี้ก็จะเป็นในเรื่องของฟังก์ชันปรับระบบ System ต่างๆนะครับผมของตัวรถของหน้าปัดด้านหน้าจอนะครับผม หน้าจอนะครับเป็นแบบนี้ จอกลาง เป็นหน้าจอ Multi Touch Screen แปด นิ้วเหมือนกันนะครับผม เหมือน เอ็ก แอล ที เหมือน Wildtrak เหมือน Everest เหมือน Raptor เลยนะครับผม จอตัวนี้ ของ Ford ที่มีจอตัวนี้นะครับผมจะมาพร้อมกับ ระบบช่วยโทรฉุกเฉินนะครับผมในกรณีที่คุณลูกค้าเกิดอุบัติเหตุรุนแรงเนี่ยแล้วถึงขนาดแอร์แบ็กแตกหรือระบบ ตัดการจ่ายน้ำมันนะครับผม หน้าจอตัวนี้ก็จะต่อสายไปที่ หนึ่งหกหกเก้า โดยอัตโนมัติเลยนะครับโดยเงื่อนไขเนี่ยคือโทรศัพท์เราเนี่ยต้องเชื่อมต่ออยู่กับตัว ตัวรถนะครับตัวหน้าจอแล้วก็ต้องมีเงินโทรออกได้นะครับผม เจ้าหน้าจอตัวนี้ก็จะโทรไปที่ หนึ่งหกหกเก้า โดยอัตโนมัตินะครับผมก็จะมีเจ้าหน้าที่เนี่ยคุยสายกับเราถ้าเกิดเราเกิดหมดสติอยู่ในรถ ไม่มีคนตอบโต้กับเจ้าหน้าที่ที่ หนึ่งหกหกเก้า ที่ ต่อสายมานะครับผมเขาก็จะส่งเจ้าหน้าที่กู้ภัยมาที่ละติจูดลองจิจูดที่เราอยู่ที่ตัวรถส่งไปเลยนะครับถือว่าเป็นระบบความปลอดภัยหลังเกิดเหตุที่สำคัญมากนะครับผมFordใส่ใจใส่มาให้ลูกค้านะครับผม อ่า ปรับแอร์นะครับผม ช่องต่อ ยู เอส บี นะครับมีด้านในอีกหนึ่งช่องแล้วอีกฝั่งหนึ่งก็เป็น ช่องต่อไฟ สิบสอง โวลต์นะครับเหมือนหัวเสียบที่ต่อบุหรี่สมัยก่อนนะครับผม คันนี้มีการติดตั้ง กล้องบันทึกให้ลูกค้าด้วยนะครับผมกล้องหน้านะครับผม โอเคครับเป็นคร่าวๆของภายในของ XL+ Sport คันนี้นะครับผมสวยงาม ถูกใจตามความต้องการของลูกค้านะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับผมกับ XL+ Sport คันนี้นะครับผม ลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากได้กระบะแคปยกสูง ไม่ว่าจะตกแต่งแบบด้านหลังหรือว่าแบบไหนตามที่ลูกค้าต้องการนะครับหรือว่าต้องการแค่อุปกรณ์พื้นฐานเน้นส่วนลดเน้นค่างวดถูก ต้องการออกรถใช้เงินน้อยอะไรยังไงคุยกับผมได้หมดทุกเงื่อนไขเลยนะครับผมยินดีให้คำปรึกษาทุกเงื่อนไขนะครับผม ที่ผมบอกทุกคลิปนะครับผมซื้อกับเจ๊ ไม่เก๊ไม่จกตานะครับผมจริงใจโปร่งใสปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม วันนี้ก็ขออนุญาตลาคลิปนี้ไปเท่านี้นะครับผมอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจในการคลิปทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมหรือว่าอยากรู้เกี่ยวกับฟังก์ชันรถยนต์ Ford หรือว่าอุปกรณ์ตกแต่งในส่วนไหนสามารถ inbox ถามผมหรือทิ้งข้อความถามผมทิ้งคอมเมนต์ถามผมใต้คลิปได้เลยนะครับเดี๋ยวจะมาตอบให้ทุกคำถามที่คุณลูกค้าสงสัยเลยนะครับผมวันนี้ขอบคุณมากเลยนะครับผมสวัสดีครับ